สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru_Pump วันนี้อยู่กับ Kru_Pump อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ Kru_Pump นะครับจะพานักเรียนมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง บล็อกคำสั่ง Look ครับโดยเราจะอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน คราวนี้ไปดูความหมายของบล็อกคำสั่ง Look กันก่อนครับ บล็อกคำสั่ง Look นะครับใช้สำหรับการเขียนสคริปต์เพื่อสั่งให้ตัวละครหรือเวทีแสดงคุณสมบัติต่างๆครับเช่น ตัวละครพูด การเปลี่ยนชุดตัวละครการเปลี่ยนสีตัวละคร การเปลี่ยนขนาดตัวละครการเปลี่ยนพื้นหลังตัวละครนะครับซึ่งบล็อกคำสั่งในกลุ่มบล็อก Look นะครับมีบล็อกดังต่อไปนี้ครับ บล็อกที่1ครับ say hello for 2 seconds นะครับ บล็อกนี้นะครับมีหน้าที่ก็คือแสดงคำพูดตามเวลาที่กำหนดครับนะการแสดงคำพูดก็จะมีเครื่องหมายคำพูดนะครับขึ้นมาบนหัวตัวละครนะแล้วก็แสดงข้อความตามเวลาที่เรากำหนดนะครับซึ่งในวงรีสีขาวที่เป็นข้อความกับเป็นตัวเลขนั้นนะครับนักเรียนสามารถเปลี่ยนข้อความได้ นะครับรวมทั้งเปลี่ยนเวลานะครับเป็นวินาทีเนี่ยนะให้นานให้เร็ว แล้วแต่นักเรียนกำหนดได้เลยนะครับอันนี้คือ บล็อก say hello for 2 seconds นะครับบล็อกต่อมาครับ say hello ครับคือการแสดงคำพูดนะครับบล็อกนี้นะครับจะทำงานก็คือจะแสดงข้อความนั้นค้างไว้เลยครับ ค้างจนกว่าจะมี action ต่อไปหรือมีบล็อกต่อไปในการทำงานจะไม่รอนะครับจะไม่รอแล้วหายไปหรือว่าแสดง2วิแล้วหายไปบล็อกนี้จะแสดงค้างครับไม่เหมือนบล็อกด้านบนนะครับ ต่อมาครับบล็อก think และก็มีข้อความ for 2 second อันนี้ก็คือจะแสดงความคิดนะครับตามเวลาที่เรากำหนดนะ บล็อกนี้กับบล็อก say เนี่ยนะบล็อก think กับบล็อก say เนี่ยจะมีความเหมือนกันครับต่างกันที่สัญลักษณ์ในการแสดงผลเท่านั้นนะอย่างเครื่องหมายคำพูดนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายที่มีการชี้มาที่ตัวละครเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวพูดนะแต่ถ้าเป็นบล็อกคิดนะหรือบล็อก think เนี่ยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆรูปก้อนเมฆครับเหมือนเวลาเราคิดนะครับแล้วก็จะแสดงข้อความที่เราพิมพ์ลงไปนะเป็นเวลา2วินาทีแล้วก็จะหายไปนั่นเองนะครับต่อมาครับบล็อก think นะครับแล้วก็มี เหมือนกันครับบล็อกนี้จะเหมือนกับบล็อก say ครับคือจะแสดงความคิดนั้นค้างไว้ครับจะไม่แสดงเป็นวินาทีครับจะแสดงค้างไว้เลยนะเมื่อมี action ต่อไปนะครับจึงจะ ทำงานในบล็อกต่อไปนั่นเองนะครับนะสองบล็อกนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับตรงที่สัญลักษณ์ของการแสดงผลเท่านั้นนะวิธีการทำงานนะครับระหว่างบล็อก think กับบล็อก say เนี่ยนะวิธีการใช้งานวิธีการทำงานเนี่ยลักษณะเดียวกันเลยครับเปลี่ยนแค่สัญลักษณ์ที่แสดงผลให้เราเห็นนั่นเองนะอ่ะไปดูบล็อกต่อไปครับ Switch Costume to Costume 1นะครับอันนี้ก็คือการสลับชุดตัวละครนะครับการเปลี่ยนชุดตัวละครนั่นเองนะสวิตช์ไปเป็น costume 1นะครับ บล็อกต่อมาครับ Next Costume ครับคือการเปลี่ยนชุดตัวละครให้เป็นชุดถัดไปครับบล็อกนี้จะไม่สามารถกำหนดชุดตัวละครได้นะครับสมมติว่าตัวละครมี3ชุด นะถ้าเราใช้ Switch Costume to Costume 1เนี่ยจะเป็นชุดที่1นะเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับจากลูกศรที่ชี้ลงด้านล่างหลังคำว่า costume 1เนี่ยนักเรียนคลิกสามารถเปลี่ยน costume เป็น costume 2 costume 3ได้ในกรณีที่ตัวละครมีชุดหรือมี รูปแบบมากกว่า1รูปแบบมากกว่า1ชุดนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อก next costume นะครับจะเปลี่ยนเป็นชุดถัดไปโดยที่เราไม่สามารถกำหนดได้นั่นเองนะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Switch Costume กับ Next Costume นะแต่ทั้งสองบล็อกนี้นะครับใช้ในการสลับชุดตัวละคร ทั้งหมดนะเพียงแต่ว่า Switch Costume เนี่ย นะสามารถเลือกชุดตัวละครได้แต่ถ้า Next Costume ไม่สามารถเลือกชุดตัวละครได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ บล็อก Next Backdrop นะครับคือการเปลี่ยนพื้นหลังเป็นพื้นหลังถัดไปครับ ในกรณีพื้นหลังนักเรียนก็สามารถเซตให้แอนิเมชันของนักเรียนเนี่ยมีบล็อกมากกว่า1บล็อกหรือว่า1พื้นหลัง นะพื้นหลังเนี่ยเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังที่1พื้นหลังที่2พื้นหลังที่3ถ้าเจอบล็อก next backdrop จะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นพื้นหลังถัดไปทันทีนะครับนะ คราวนี้แต่ถ้าเจอ switch backdrop to backdrop 1อันนี้เหมือนกันเลยครับนะเราสามารถสลับพื้นหลังได้โดยที่เราเป็นคนเลือกพื้นหลังเอง ความแตกต่างของ2บล็อกนี้ก็เหมือนกับ บล็อก costume เมื่อ2บล็อกที่แล้วเนาะถ้า next backdrop เนี่ยเปลี่ยนพื้นหลังถัดไปเลยครับไม่สนใจครับว่าพื้นหลังถัดไปเป็นอะไรจะเปลี่ยนทันที แต่ถ้าใช้ switch backdrop to แล้วก็ backdrop 1ตัวเนี้ยถ้าเราเซตเป็น backdrop 2 backdrop 3ก็จะเปลี่ยนตามที่เรากำหนดครับสลับพื้นหลังไปเป็นพื้นหลังที่เรากำหนดได้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ บล็อก clear graphic effect ครับ บล็อกนี้คือการล้างค่าเทคนิคของตัวละครทั้งหมดนะหรือว่าจะเป็นพื้นหลังทั้งหมดครับจะเคลียร์เอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนั่นเองให้มีค่าเป็นค่า default หรือค่าเริ่มต้น นะครับบล็อกต่อมาครับบล็อก hide นะครับหรือ hide นะแล้วแต่จะออกเสียงเนาะ บล็อกนี้นะครับใช้ในการซ่อนตัวละครนะครับใช้ในการซ่อนตัวละครในกรณีที่เรามีตัวละครหนึ่งตัวนะครับสมมุติว่าอยากจะให้ตัวละครตัวนี้หายตัวไปแล้วก็เอาบล็อกเนี้ยนะครับมาใช้เพื่อซ่อนตัวละครนี้ออกไปนั่นเองนะครับ ไปดูบล็อกต่อมาครับ Change size by 10 Change size by 10 คือการเปลี่ยนขนาดตัวละครตามค่าที่กำหนดครับอย่างที่บอกครับ ตัวเลขในวงรีหรือข้อความในวงรีเนี่ยนักเรียนสามารถเปลี่ยนได้นะครับวงรีสีขาวนั้นเราสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้เราสามารถเปลี่ยนข้อความได้อย่างอันเนี้ย เป็นการเปลี่ยนขนาดตัวละครครับถ้านักเรียนต้องการให้ตัวละครมีขนาดใหญ่นะ change size by 10 ก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้นไปเป็น10นะครับนะอาจจะเป็น10พิกเซลหรือ10หน่วยตามที่โปรแกรมกำหนดไว้ให้เนาะถ้าต้องการให้ใหญ่มากๆก็ใส่ตัวเลขที่มีค่ามากครับถ้าต้องการย่อนักเรียนก็ใส่ค่าติดลบนะครับตัวนี้ก็จะย่อขนาดลงมานั่นเองนะ ต่อมาครับ set size to 100% ครับ คือการกำหนดขนาดตัวละครให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะอย่าง set size เนี่ยถ้าต้องการให้ตัวละครเล็กก็ใส่เปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยแต่ถ้าต้องการตัวละครให้ใหญ่ก็ใส่ตัวเลขให้มีค่ามากเข้าไว้ครับตัวละครก็จะมีขนาดใหญ่เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ต่อมาครับ บล็อกโชว์ครับนะคือการแสดงตัวละครเมื่อสักครู่มีบล็อกซ่อนตัวละครไปแล้ว สมมติว่าเราอยากจะให้ตัวละครที่ถูกซ่อนนั้นกลับมาก็เอาบล็อกโชว์ไปใช้ครับตัวละครนะครับก็จะแสดงตัวออกมา กลับมาปกตินั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Kru_Pumpก็มีบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Look นะครับมาให้นักเรียนได้ศึกษาได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับบล็อกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับตัวละครกับพื้นหลังเนาะจะเป็นการทำงานของ reaction ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพูดการเปลี่ยนพื้นหลังการเปลี่ยนชุดตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำงานของโปรแกรม Scratch นะครับต้องใช้การทำงานร่วมกันของหลายบล็อกหลายกลุ่มคำสั่งมากนะเพราะว่าการทำงานของกลุ่มบล็อกต่างๆจะมีหน้าที่ที่ชัดเจนในแต่ละกลุ่มบล็อกนะครับเราต้องเอามาผสมเอามาประยุกต์ ใช้ให้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนั่นเองนะคะ สุดท้าย Kru_Pumpก็มีแบบฝึกหัดในเรื่องของกลุ่มบล็อก Look มาให้นักเรียนได้ทำครับโดย Kru_Pumpจัดทำเป็นเล่มแล้วส่งให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยส่งไปอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถเปิดใบงานในกลุ่มบล็อก Look นะครับพร้อมกับเปิดคลิปวิดีโออันนี้ ทำตามไปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kru_Pumpก็ต้องขอเอ่ยคำลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ